เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้นะครับอ่าสำหรับช่องนี้ก็เป็นช่องใหม่ของพี่โก้ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วหลังจากอัปเดตใหม่นะครับผมมันก็จะมีสถานที่ใหม่ซึ่งมันจะมีเวลาในการตกปลามีข้อความขึ้นมาด้านบนอย่างนี้นะครับผมมานะฮะซึ่งจะเป็นเวลาในการตกปลาใหม่นั่นเองนะครับ ปลาใหม่นี้สามารถตกได้ภายในสองวันเท่านั้นนะครับผมก่อนหน้านี้มีอัปเดตเข้ามานะครับผมก็มีปลาใหม่มาให้ตกนะครับแต่เราต้องไปตกในถ้ำนะครับผมที่ เกาะหิมะใหม่นะครับหรือว่า Winter Ace นะครับผมมานะ Winter Ace นะฮะแต่รอบนี้นะครับเราต้องไปตกด้านหน้านะครับผมอ่านะฮะซึ่งบอสตัวที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นตัวนี้นะครับผมนี่นะฮะซึ่งเราต้องเข้าไปตกในถ้ำในเขานะครับสำหรับใครที่อยากได้ปลาตัวนี้นะครับผมแต่รอบนี้มาเป็นปลา limited นะครับผมอ่าใน Winter Age นะครับมีห้าตัวด้วยกันเดี๋ยวเรามาดูวิธีหากันครับผมวิธีหาปลาห้าตัวนี้นี่ครับง่ายมากนะครับผมเพียงแค่เราออกมานอกเกาะนะครับผมและตกบริเวณรอบเกาะนะครับจนกว่าจะได้โอ้โหฟังดูแล้วโคตรยากนะครับและเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าห้าตัวที่ว่านะครับเราจะเคลียร์สมุดปลาได้หรือเปล่านะครับผมโอเค ก็เบ็ดที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับก็คือเบ็ดเขาเรียกว่าเป็น Heaven นะครับผมหรือว่าเบ็ดสวรรค์นั่นเองจริงๆใช้เบ็ดอะไรก็ได้นะครับแต่แนะนำนะครับผมให้ใช้เป็นเบ็ดที่มีโชคเยอะๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นใช้เบ็ด Depth ดีกว่าเพราะว่าเบ็ด Depth นะครับจะ กระชากของขึ้นมาได้เยอะกว่านะครับหาของไวกว่าเฮ้ยนั่นไงนั่นไงตกติดแล้วนะครับผมโอ้โหนั่นไง ปลาใหม่ทุกคน เฮ้ย โหเดี๋ยวตกขึ้นมาดูว่าเป็นไงนี่ได้มาแล้วครับผมปลาใหม่ Glowfish นะครับ Glacier Glowfish นะครับเดี๋ยวเรามาดูครับเฮ้ยปลาในปลาทุกคนเหมือนปลาตัวนี้แบบมันกินปลาเรืองแสงเข้าไปอ่ะหรือว่ามันขับเคลื่อนแบบ ปลาด้านนอกอ่ะทุกคนดูดิโอ้โหด้านในแบบเหมือนเป็นปลาดวงจันทร์อ่ะ ตัวเล็กๆอืม เหมือนขับหุ่นยนต์อะไรประมาณนั้นเฮ้ยเสียงอะไรมาเนี่ยโอ้โหปลาฉลามเกิดนะครับโอเคก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับปลาใหม่สำหรับใครที่หาไม่เจอนะครับผมดูคลิปนี้จบนี่คือหาเจอทุกตัวแน่นอนนะครับแต่ฝากน้องๆช่วยกดไลค์กดติดตามช่องวิโก้หน่อยโอเคมาครับ ส่วนเหยื่อที่ผมใช้นะครับผมแนะนำว่าให้ใช้เหยื่อในการล่อเร็วนะครับผมหรือว่าลดเวลาในการตกเร็วนั่นเองเฮ้ยนั่นไงตัวที่สองมาแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าตัวที่สองเป็นไงเฮ้ยนี่ไงเป็น Crystal Crab นะครับผมหน้าตามันเป็นยังไงเอ่ยมาดูพร้อมกันเลยครับพี่โก้ก็เพิ่งตกได้เหมือนกันนี่แหละนะครับมาดูพร้อมกันเลย โอเค โอ้โหนี่ไงสวยงามนะครับลายมันแบบเหมือนอะไรอ่ะเขาเรียกเลขหนึ่งอ่ะเออเลขหนึ่งภาษาไทยอ่ะ <laughs> อย่างเท่นะครับซึ่งปลาเหล่านี้เป็นปลา limited ทั้งนั้นนะครับ จะไม่กลับมาแล้วปีหน้านู่นเลยกลับมาโอเคมาครับตกได้อีกตัวแล้วครับผมตอนนี้เหมือนมันมีอะไรอ่ะ เฮ้ยฟันมันยื่นออกมาหรือว่าอะไรเฮ้ยพี่จ๋าตกได้หมึกว่ะทุกคนโอเคดึงขึ้นมานี่ เป็น Frozen Fang Fish นะครับผมโอ้โหก็เป็นแบบปลาเขี้ยวหิมะอะไรประมาณนั้นโอ้โหฟันเหยินมาแต่ไกลนะครับเออเขี้ยวหิมะก็ไม่แปลกนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวจริงกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ ปลาเขี้ยวหิมะเฉยนะครับผมโอเค น่าจะตัวนี้นะเอ้ยนี่ไงอ๋อ อ๋อลักษณะเด่นของมันก็คือแบบฟันเป็นฟันหิมะอะไรประมาณนั้นนะครับผมฟันเหยินมาแต่ไกลปลาฟันเหยิน <laughs> อย่างฮานะครับโอเค เดี๋ยวน่าจะเหลือสองตัวสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวย้ายสถานที่ตกแป๊บหนึ่งเพราะว่ามันซ้ำเดิมๆแล้วอ่ะดึงขึ้นมาเฮ้ยนั่นไงเห็นป่ะเบ็ดวิญญาณเอามาให้อีกหนึ่งตัวนะครับเป็น Hollow Flake นะครับผมอ่า นี่เลยนี่เลยนะครับใช้เบ็ดวิญญาณนะครับผมในการตกหรือว่าเบ็ดเดฟ เจ็ดแสนห้า ซี เอส นั่นเองตัวไหนเอ่ย Hollow Flake ตัวนี้นะครับส่วนใหญ่จะชอบกินกุ้งกับกินหมึกนะถ้าเลือกเป็นเหยื่อมาตกน่าจะได้เร็วนะครับผมอันนี้พี่โก้บอกสูตรไว้ให้เลยนะครับใครมาดูช่องพี่โก้โอเคมาดูว่าหน้าตาเป็นยังไงอืมนี่ไงมันเหมือนมีหนวดเยอะนะเออเป็นปลาผู้สูงอายุเฉยเลยหนวดโคตรเยอะนะครับเป็นปลาหิมะที่หนวดเยอะมากนะครับผมสำหรับตัวนี้ โอเค ต่อไปก็เหลือตัวสุดท้ายแล้วเอ้าเฮ้ยตัวใหม่หรือตัวเก่าเนี่ยทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนเหมือนจะเป็นตัวเก่านะครับตัวซ้ำโอ้โหได้เยอะจังเลยถ้าเราใช้เบ็ดดีนี่ไม่รู้เป็นไรนะตกตกติดแตะปลามิดเนี่ยครับผมโอเค ตัวนี้อาจจะไม่ใช่มิดแต่ว่าแบบเป็นปลาอีเวนต์นะ ตกยากอยู่ครับผมปลาอีเวนต์ โอเคตัววิญญาณดึงมาเป็นปลาอะไรไม่รู้เหมือนกันโอเคงั้นเดี๋ยวเราย้ายสถานที่ตกไปเรื่อยๆนะครับโอ้โห ปลาฟันเหยินอีกแล้ว <laughs> มากันแบบรัวๆนะ โอ้โหไม่ได้สักที อะไรเนี่ยโอ้โหวิทยาได้แต่หมึกเลยไม่ได้ปลาเขาให้มาตกปลาตกหมึกเฉย โอ้โหโอเคย้ายที่ต่อครับเอ้ยนี่ไงวิญญาณเอามาให้แล้วครับผมอ๋อเฮ้ยคนละปลาหรือว่าโดนปลาหรือเราตกได้มันเราตกได้ทุกคนมาดูนี่ตัวสุดท้ายนะครับเป็นปลาคริสต์มาสแบบปีใหม่สายรุ้งนะครับผมอือ ออกโคตรยากบอกเลยตัวนี้แต่เรียบร้อยครับเคลียร์หมดไปเรียบร้อยครับเป็นเบสไทลี่เนี่ยครับผม อ่า Bestiary เคลียร์หมดครับผมเดี๋ยวมาดูหน้าตาเป็นยังไงตัวสุดท้าย นี่ก็เป็นสามสีแบบคริสต์มาสนะทุกคน อ่าแต่ว่าแบบมันไม่ได้ติดสถานะคริสต์มาสนะแต่ว่าแบบมันเป็นปลา limited เลยนี่โอ้โคตรสวย โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับวิธีการหาปลาใหม่ทั้งหมดและตกปลาใหม่ทั้งหมดหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม